วัสดีนะคะพี่น้องทุกๆท่านนะคะที่รักในกีฬาวัวชนนะคะ วันนี้เราก็จะพามาแลวัวคู่เอกของต่อเช้ากันนะคะ วันที่ สิบสาม ธันวาคมนะคะ จะแข่งกันที่สนามเสาธงสเตเดียม ระหว่างโหนดทอร์นาโดนะคะ พบกับแดงงามเพชรมรกตนะคะ แข่งกันคู่ที่ ห้า ชิงเงินรางวัล หนึ่งจุดสอง กิโลนะคะ ทางด้านของโหนดทอร์นาโดค่ายโคกำนันเทงนะคะ ตอนนี้น้องมีอายุประมาณ หก ปีนะคะ ไม่เคยผ่านการชนมาแม้แต่ครั้งเดียวนะคะถือว่าเป็นวัวไม่แกะกองเลยก็ว่าได้นะคะ การชนของน้องนะคะพี่เลี้ยงว่าเป็นการชนแบบธรรมดาพื้นๆคลาสสิกนะคะแล้วร่างกายตอนนี้ของน้องสมบูรณ์มาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะพี่เลี้ยงว่าผ่าเดินที่ห้าหกโลนะคะรอบนี้ถือว่าเป็นรางวัลที่สูงนะคะเพราะน้องเป็นวัวไม่การการชนของน้องก็ยังไม่มีนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าต่อเช้าน้องจะทำได้ไหมแล้วก็รอเลการชนของน้องด้วยนะคะ ว่าจะเป็นพันธุ์ผือมัง ส่วนทางของแดงงามเพชรมรกตนะคะ ตอนนี้ก็มีอายุประมาณ สิบ ปีแล้วนะคะ ก็ผ่านการชนมาแล้วสามหนนะคะล่าสุดก็คือแพ้จากสุโขทัยมานะคะ ครั้งเล็กนะคะชนะก็ทางเหนือนะคะ ทางที่ส้มก็ชนะทางเหนือเหมือนกันการชนของน้องตอนนี้ก็คือเรื่อยๆคลาสสิกธรรมดานะคะ แดงงามเป็นวัวตายนะคะ ฝากพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะที่รักในกีฬาวัวชน ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลียววัวชนของเราด้วยนะคะครอบครัวของเรามีการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวัวชนทุกวันนะคะพี่ๆน้องๆคนไหนที่สนใจข่าวในครอบครัวของเราก็ไปที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ให้พี่น้องทุกคนโชคดีและวัวยังมีความสุข สวัสดีค่ะ